ลูกเขยมังกรบทที่ 671 วิธีการคัดเลือก กับบทสนทนาก่อนหน้าเฉินเฟิงไม่มีปฏิกิริยาโต้ตอบ เนื่องจากตอบโต้ในตอนนี้ก็ไม่มีความหมายอะไร สิ่งเดียวที่เขาต้องทำก็คือชนะฉู่เหออย่างสง่าผ่าเผยในช่วงการแข่งขัน หลังจากเฉินเฟิงและฉู่เหอต่างก็กลับเข้าที่พักของตัวเอง สีหน้าของอู่จื่อโจวจึงดูดีขึ้นไม่น้อย เขากวาดสายตามองทุกคนแวบหนึ่งก่อนเอ่ย คิดว่าทุกท่านคงจะรู้สาเหตุที่ผมเรียกทุกท่านมาในวันนี้แล้ว ผู้อาวุโสอู่พวกเรารู้อยู่แล้วว่าที่เรียกมาก็เพราะเรื่องการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ระดับโลก ยังไงรบกวนผู้อาวุโสอู่รีบบอกวิธีการคัดเลือกเถอะ ไม่รอให้อู่จื่อโจวพูดจบจียุ่นก็เอ่ยตัดบทอย่างรีบร้อน ยุ่นเอ๋อ ทว่าอู่จื่อโจวไม่ได้โกรธแต่อย่างใด กลับเป็นจีอู่ฉางที่มองจียุ่นด้วยสายตาไม่พอใจราวกับไม่พอใจกับการกระทำของจียุ่นเป็นอย่างมาก ใจเย็นๆผมกำลังจะบอกวิธีการคัดเลือกแก่ทุกท่าน แต่ว่าก่อนที่จะบอกวิธีการคัดเลือกแก่พวกคุณ ผมมีเรื่องจะต้องอธิบายก่อนนั่นก็คือการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ระดับโลกในครั้งนี้ทางสหพันธ์วูซูนานาชาติให้โควต้าประเทศละ1คนเท่านั้น นั่นก็หมายความว่าวงการศิลปะการต่อสู้ประเทศหว่าของเราจะมีจอมยุทธเพียง1คนเท่านั้นที่จะเป็นตัวแทนประเทศเพื่อเข้าร่วมการแข่งขัน อู่จื่อโจวอธิบายอย่างไม่รีบร้อน คนเดียวอย่างนั้นหรือ เมื่อได้ฟังคำอธิบายของอู่จื่อโจวก็มีหลายคนในที่นี้ต่างขมวดคิ้วมุ่น ตามหลักการแล้วประเทศที่มีศิลปะการต่อสู้แข็งแกร่งอย่างประเทศหว่าควรจะได้โควต้าอย่างน้อย3คน คนเดียวนั้นถือว่าน้อยเกินไป อีกทั้งคนที่มาแย่งชิงโควต้าเพียงหนึ่งเดียวนั้นล้วนเป็นความภาคภูมิใจของวงการศิลปะการต่อสู้ประเทศหวา ความสามารถของพวกเขานั้นไม่ได้ทิ้งห่างกันมาก ดังนั้นสุดท้ายถึงแม้จะได้ผู้ชนะก็อาจจะไม่ได้แสดงถึงมาตรฐานสูงสุดด้านศิลปะการต่อสู้ของประเทศหวาได้ ผู้อาวุโสอู่ทำไมปีนี้ทางสหพันธ์วูซูถึงให้โควต้าประเทศหวาแค่คนเดียวล่ะ ชั่วอึดใจจีอูฉางก็เอ่ยถามข้อสงสัยของตัวเอง เพราะว่าการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ระดับโลกในปีที่ผ่านมา สหพันธ์วูซูนานาชาติให้โควต้าประเทศหวาอย่างน้อย3คน ทว่าปีนี้กลับเปลี่ยนเป็นคนเดียว เพราะว่าการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ระดับโลกในปีที่ผ่านมา ประเทศหวาของเราทำได้แย่มาก ราวกับรู้อยู่แล้วว่าจีอูฉางจะต้องถามคำถามประมาณนี้ อู่จื่อโจวจึงเอ่ยตอบอย่างเรียบเฉย ทำได้แย่มากอย่างนั้นหรือ เมื่อได้ยินคำตอบของอู่จื่อโจวจีอูฉางก็ชะงักไป ใช่แล้วละทำได้แย่มาก อู่จื่อโจวพยักหน้าอีกครั้งพลางเอ่ย ในการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ระดับโลกประเทศหว่าของเราไม่มีคนเข้าถึงรอบ8คนสุดท้าย3ปีติดกันแล้ว ดังนั้นทางสหพันธ์วูซูนานาชาติจึงลดโควต้าประเทศหว่าจาก3คนเหลือเพียงคนเดียว เมื่อได้ยินคำตอบจากอู่จื่อโจวทุกคนในที่นี้ก็มีสีหน้าเลิกลักการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ระดับโลกที่ปีที่ผ่านๆมาประเทศหว่าทำได้แย่จริงๆนั่นแหละ วงการศิลปะการต่อสู้ประเทศหวาทำได้แย่ ไม่เพียงแต่ประเทศหวาเท่านั้นที่เสียหน้า สหพันธ์บูโดและผู้ฝึกฝนการต่อสู้ที่อยู่เบื้องหลังอย่างพวกเขาก็เสียหน้าด้วย ผู้อาวุโสอู่หากมีเพียงแค่หนึ่งโควต้าเช่นนั้นพวกเรา5คนก็จะทำอย่างเต็มที่เพื่อแย่งชิงโควต้านี้ ทว่าหากระหว่างนี้เกิดอุบัติเหตุหรือบาดเจ็บ เมื่อไปถึงสนามแข่งขันศิลปะการต่อสู้ระดับโลก เกรงว่าบาดแผลที่พวกเราได้รับจะส่งผลต่อการแสดงความสามารถของพวกเรา เทียนอีง้อที่จะเหลือบมองอู่จื่อโจวไม่ได้ ก่อนจะเอ่ยปากถามอย่างเป็นห่วง 5 คนที่ความสามารถไม่ทิ้งห่างกันมากต้องมาแย่งชิงโควต้าเพียงหนึ่งเดียว ใช้หัวแม่เท้าคิดยังคิดได้เลยว่าระหว่างการคัดเลือกนี้จะโหดเหี้ยมแค่ไหน เพราะยังไงความสามารถของทั้ง5คนก็ใกล้เคียงกัน ไม่มีใครข่มใครลงระหว่างการแย่งชิงจึงยากที่จะควบคุมพลังไม่ให้พลั้งมือ เมื่อถึงตอนนั้นอย่าว่าแต่บาดเจ็บเลยอาจถึงขั้นเสียชีวิตเลยก็เป็นไปได้ เมื่อเทียนอิงเอ่ยจบสายตาของทุกคนก็ย้ายไปจับจ้องที่อู่จื่อโจว ไม่ใช่มีแค่เทียนอิงที่เป็นกังวลเรื่องนี้ ทุกคนในที่นี้ล้วนกังวลถึงปัญหาข้อนี้อยู่ในใจ ทุกท่านวางใจได้ผมรู้ว่าทุกท่านกังวลอะไรกันอยู่ ทว่าสิ่งที่ทุกท่านกังวลอยู่จะไม่เกิดขึ้นแน่นอน อู่จื่อโจวเอ่ยเสียงต่ำก่อนจะเอ่ยถึงวิธีการคัดเลือกตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขัน การคัดเลือกในครั้งนี้ผมจะให้พวกคุณทั้ง5คนประชันฝีมือกับผมทีละคน ผมจะพิจารณาความสามารถของพวกคุณจากการประชันฝีมือกับผม อย่างนี้ก็ได้หรือ เมื่อได้ยินคำพูดของอู่จื่อโจวศีลสามก๊อที่ตะลึงไม่ได้คนอื่นๆก็มีสีหน้าข้องใจไม่ต่างกันนัก ขออนุญาตเอ่ยถามผู้อาวุโสอู่มาตรฐานในการตัดสินขึ้นอยู่กับท่านเอง หรือขึ้นอยู่กับพวกเราคนที่อยู่ในสนามหรือ หวังอีเตาอาจารย์ของฉู่เหอเอ่ยปากถามด้วยสีหน้าทะมึง คำพูดของเขาค่อนข้างคลุมเครือทว่าในใจนั้นกำลังเป็นกังวลว่าในระหว่างการตัดสินอู่จื่อโจวจะเกิดความลำเอียง เนื่องจากเมื่อสักครู่ฉู่เหอได้สร้างเรื่องกับอู่จื่อโจวไว้ หากตอนที่อู่จื่อโจวประชันกับฉู่เหอแล้วตั้งใจเพิ่มระดับความยากให้กับฉู่เหอหรือว่าตัดสินให้ฉู่เหอไม่ผ่านก็ล้วนเป็นไปได้ หลังจากหวังอีเตาเอ่ยจบจีอูฉางก็ย้ายสายตาไปมองอู่จื่อโจว ความกังวลเช่นเดียวกับหวังอีเตาเขาก็มีเช่นกัน เพราะเมื่อสักครู่จียุ่นก็ได้ล่วงเกินอู่จื่อโจวเหมือนกัน หากอู่จื่อโจวเป็นคนใจแคบแล้วถือสาเรื่องที่จียุ่นล่วงเกินตน เช่นนั้นตอนประชันการต่อสู้กับจียุ่น อู่จื่อโจวอาจจะกลั่นแกล้งจียุ่นก็เป็นได้ แตกต่างกับเทียนอิงและเฉินเฟิงทั้งสองคนนี้สร้างความประทับใจที่ดีต่ออู่จื่อโจว ดังนั้นมีความเป็นไปได้มากกว่าตอนประชันการต่อสู้อู่จื่อโจวจะอ่อนข้อให้สองคนนี้ พวกคุณกังวลว่าผมจะตั้งใจเพิ่มระดับความยากให้ลูกศิษย์พวกคุณใช่หรือไม่ เมื่อสบตากับหวังอีเตาและจีอู่ฉาง สีหน้าของอู่จื่อโจวก็ยังคงเรียบเฉยไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสองคนไม่ได้ตอบคำถามของอู่จื่อโจว ทว่าการที่ทั้งสองคนเงียบนั่นก็หมายความว่าพวกเขามีความคิดแบบนั้นจริงๆ วินาทีต่อมาอู่จื่อโจวก็หัวเราะ พวกคุณคิดมากไปแล้วการคัดเลือกในครั้งนี้ผมเป็นตัวแทนของสหพันธ์บูโดคัดเลือกคนเพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศหวา ดังนั้นในระหว่างการคัดเลือกผมไม่มีทางลำเอียงแน่นอน เพื่อความยุติธรรมการคัดเลือกในครั้งนี้ผมจะไม่เป็นฝ่ายลงมือก่อน ไม่ลงมือก่อนหรือ เมื่อได้ยินคำตอบของอู่จื่อโจวทุกคนในที่นี้ก็ชะงักไปไม่เป็นฝ่ายเริ่มก่อนแล้วจะคัดเลือกยังไง วินาทีต่อมาอู่จื่อโจวก็เอ่ยคลายความสงสัยของทุกคน เมื่อการคัดเลือกเริ่มต้นขึ้น ผมจะขีดเส้นเป็นวงกลมรัศมี 3 เมตรบริเวณในที่ผมยืนอยู่และผมจะยืนอยู่ในวงกลม แล้วพวกคุณทั้ง 5 คนเป็นฝ่ายลงมือกับผมมือทีละคน ใครที่สามารถบีบให้ผมออกจากวงกลมได้หรือบีบให้ผมต้องป้องกันตัวเองได้จะถือว่าคนนั้นผ่านการคัดเลือก อีกเรื่องเพื่อความยุติธรรมเมื่อการคัดเลือกเริ่มต้นขึ้นพวกคุณสามารถอยู่สังเกตการณ์ในสนามได้ เห็นได้ชัดว่าคำพูดนี้อู่จื่อโจวตั้งใจจะบอกกับหวังอีเตาและจีอูฉาง วิธีนี้ไม่เลวเลย เมื่อฟังอู่จื่อโจวเอ่ยจบสีหน้าของหวังอีเตาและจีอูฉางก็ดูดีขึ้น ก่อนหน้านี้พวกเขายังกังวลว่าอู่จื่อโจวจะใช้วิธีสกปรกระหว่างการคัดเลือก ทว่าตอนนี้พวกเขาไม่จำเป็นต้องกังวลแล้ว อู่จื่อโจวจะไม่เป็นฝ่ายลงมือก่อน เขาจะเป็นฝ่ายตั้งรับเพื่อให้เกิดการป้องกันตัวได้เท่านั้น อีกอย่างถึงแม้จะเป็นฝ่ายตั้งรับเพื่อให้เกิดการป้องกันตัวอู่จื่อโจวก็ไม่สามารถอ่อนข้อได้ เนื่องจากพวกเขาที่มีความสามารถอยู่ในขั้นเดียวกับอู่จื่อโจวจะสังเกตการอยู่ในสนาม เมื่อเห็นลางว่าเกิดการอ่อนข้อให้ พวกเขาก็จะมองออกในทันที ถึงตอนนั้นพวกเขาจะทักท้วงอย่างแน่นอน ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ 672 การคัดเลือกเริ่มต้นขึ้น